ให้หมดแล้วนะครับ 1.3 ล้านนี่ชกอีก3 ปียังไม่รู้จะได้เลยหรือเปล่านะครับเอาต้องพยายามเบียดมังกรเหล็กนี่ก็ใหญ่เหลือเกินนะครับแล้วก็ออกเนื้อเนื้อเจ็บๆด้วยโอ้มีศอกสลับไม่สนน้ำพุมีศอกเอาแล้วครับ
เอา เอา
โอ้โห เอาอาวุธนี่เจ็บด้วยกันทั้งคู่ครับ
นี่เป็นตัวเลขที่ประวัติศาสตร์วงการมวยต้องบันทึกแล้วครับถ้าหากทางด้านของน้ำพุทำได้ครับ 1,300,000 บาทครับเป็นอาชีพก้อนที่โตที่สุดแล้วครับตั้งแต่เคยมีมาแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าครับเวลายังมียังเหลือครับ ได้น้ำหนัก1 ปอนด์ครับต้องดูในช่วงยก4ว่ามันจะมีผลไหมแต่ว่าตอนนี้ครับโอ้โหดูน้ำพุเดินไปให้ทางด้านของมังกรเหล็กครับทั้งสาดแข้งทั้งเสียบเข่าแต่ว่ายังได้ลุ้นเอ้าพอเร่งมาแล้วมีเสียงเชียร์ครับน้ำพุ
เรียกว่าเป็นจอมลงทุนเลยนะครับเตะได้เตะไปนะครับผมขอหมัดเดียวน้ำพุบอกเดินเบียดชนเข้าไปจิ้มท้องจิ้มหน้านะครับโอ้โหแล้วก็มีแข้งด้วย มาดูวงในนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคเลยนะครับไม่ให้เกาะนะครับผลักออกไปต้องมีหมัดแล้วตอนนี้เบียดเข้าไปเอาดูนะครับมังกรเหล็กก็มีซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้ตลอด
เนี่ยพยายามมีแข้งสาดสกัดติดเบรกเอาไว้ครับ แล้วพอถึงตัวก็กอดเก็บแทงเข่าไว้เลยครับมังกรเหล็ก
ดูครับรูปร่างที่ยาวและได้เปรียบครับแม่แทงแต่ละดอกแต่ละเม็ดดูครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเบิ้ลอร่อยเลยครับแม่ ไปอยู่ข้างเดียวครับน้ำพุยังไม่ยอมครับ 1,300,000 บาทน้ำพุต้องทำอะไรสักอย่างครับ ขยับเข้าไปแม่มันคิดไม่ออกแล้วครับเพราะว่า 1,300,000 บาทมันหนักหัวแล้วครับอยากจะได้เหลือเกินทำยังไงดีน้ำพุศอกมีไหม ศอกไม่มีครับมีแต่เข่าของทางด้าน
มังกรเหล็ก
มังกรเหล็กโอ้โหดูครับ
เสียบเข้าไปครับต่อยเข้าไปครับ
เอานะครับก็มีบวกเหมือนกันไม่ยอมง่ายๆโดนไปเยอะเหลือเกินนะครับเอากลายเป็นคู่ดีไปแล้วตอนนี้นะผู้
แหมเริ่มจะทนแล้วได้แล้วนะครับวงในของน้ำพุครับต่อยหมัดครับต่อยหมัดครับคำตอบเดียวครับ ลำตัวบ้างสลับใบหน้าบ้างครับหมัดของน้ำพุ
โอ้โหดูครับท่านรองครับคนที่ร่วมขบวนน้ำพุนี่โอ้โหพยายามครับพยายามกระตุ้นพยายามปลุกเร้าให้น้ำพุเนี่ยคึกแล้วครับน้ำพุก็พยายามจะคึกแล้วครับแหม 1,300,000ใครไม่คึกครับแต่ว่าดูครับต้องชมทางด้านของมังกรเหล็กครับที่ควบคุมเกมไว้ได้ครับดูครับ
เอาละครับบอกว่าต่อยได้ต่อยไปนะครับแทงได้แทงไปอย่าหยุดให้เห็นนะน้ำพุนี่จิ้มท้องจิ้มหน้าด้วยตามสูตรเลยนะครับต้องชวนทะเลาะให้ตัวใหญ่นี่ยุบให้ได้เบียดเข้าไปเอาเก่งหมัดขวาแน่นเลยครับ
ดูครับ
เสียบไว้ก่อนครับไม่ให้ต่อยหมัดเสียบไว้ก่อนตีเข้าไป
โอ้โห สู้จริงๆนะครับไฟนี้น้ำพุ 1,300,000 บาทรออยู่ทำได้ไม่ได้โอ้โหแต่ว่าแต่ละดอกที่มังกรเหล็กคืนมานี่น้ำพุถึงกับสะอึกเลยครับโอ้โหล้านบาทนี่โอ้โหเรียกว่า
โอ้ โอ้โห โอ้โห
เยอะที่สุดแล้วก็คงจะยากที่จะมีคนทำลายสถิตินี้แหละครับ
แต่ก็ต้องลุ้นให้น้ำพุทำให้ได้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ต้องลุ้นครับให้มังกรเหล็กคุมเกมไม่ได้ดูครับแม่ มังกรเหล็กบอกว่าไม่อัดฉีดผมบ้างเลยไม่อัดฉีดผมบ้างเลยว่าผมก็ชกเต็มที่เหมือนกันครับแม่แบ่งมาสักแสนก็ยังดีมังกรเหล็กว่าไม่ได้พูดนะครับผมพูดเอง
<laughs> เอา น้ำพุเท่านั้นครับต่อยท้องครับ พี่หนึ่งชัยวัฒน์บอกสั่งต่อยท้องอย่างเดียวครับ2 ล้านบาทเอาไป นี่แต่ว่าโดนดักเสียบมาก่อนครับช่วงปลายยกที่แล้วทำท่าจะขายของเก่าเหมือนกันครับ
ดู โอ้ยเอา
อยู่ไม่อยู่ครับ เจอมังกรเหล็กกระซวกเข้าไปแต่ละดอกนี่โอ้โหไม่ไหวครับ โดนหลายขนาดเหลือเกินครับวันนี้ครับ
ยุติการชกเลยนะครับโอ้โหทั้งเข่านี่แต่ละดอกเข้าไปนี่เนื้อไม่ปนน้ำนะครับ
2 ล้านบาทไม่มีจริงครับแม่เสียดายแทนครับไม่เป็นไรครับ
ก็เป็นทางด้าน มังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับเป็นฝ่ายชนะ TKO ไปในยกที่ 4 ครับ นี่นะครับดูภาพช้าๆนะครับโอ้โหแต่ละดอก โดนเข้าไปเยอะสะสมเยอะเหลือเกินครับ มีหมัดทิ่มไปก่อนด้วยแล้วก็เข่าตามน้ำไปอีกดอกครับ